สวัสดีอีกครั้งครับ นี่มาถึง
เอาลูกถ่ายได้
มาถึง
หมอถ่ายไหม
มาถึงสถานที่เป็นพระเอก เป็นพระเอกที่ผมนั้น ที่ผมนั้นตามหา ที่ฉันนั้นตามหามาก็คือ ถึงพระเอกแล้ว ผาหำหดนี่ครับนี่ นี่นะครับ
ผาหำหด
อืมน้องเบญจมาศนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นยายใจคนจนนะครับ หนุ่มแดดนะครับ
หนึ่งสอง
ใช่ครับ
สวยมากนะครับเอาถ่ายน้ำถ่ายน้ำถ่ายน้ำ
พรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เรามาพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราต้องเปลี่ยนสไตล์มาแบบ
เอาน้องเบน
เอาถ่ายให้ด้วยนะ
ขึ้นเหรียญหน่อยนึงเอาว่ายังไง
มาถ่ายมาถ่ายพี่กำลังจะ ให้เขาถ่ายรูปให้ครับสลับซับซ้อนกันอยู่นี่แหละ ช่อง ช่องอาจารย์
ตั้งป้ายเลยพี่เจียมอ่ะ
บังไปมาทางนี้
นี่
เออพี่เจียมต้อง
ตกไปตรงนั้น
ระวังตกนะข้าจะพูดน่ะ
นี่ ห้วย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  <laughs> อ่าสุดยอดเลยนะครับ บริการดีมากเลยนะครับหนุ่มรูปหล่อ
กล้องพี่มันบ่อันนั้นหรอกเวลาไปไอ้เขาคุมแล้วเวลาเฮานั้นแล้วมันจะแจ้งของมันเองมันมันจะปรับของใช่มันจะปรับของเขาเอง
อืม สุดยอดเลย นะครับนี่ สวยมาก นะครับ นี่ มาถึงพระเอกแล้วพี่น้องมาถึงพระเอกแล
ได้จนตาร้อน้แดด
ว นี่ บางคนตามคอยดูว่าผาหำหดนี่
เฮ้ยพี่เจียมนี่
หาหามหดไปว่าอะไรมองลงไป
มันเป็นไอ้มันยังหำหำหด
มองลงไปหามหดเจ้า
เจียมนี่สม พี่เจียมนี่สมซื้อว่าเราอยากอันนั้นนี่ดีสมซื้อว่าเราอยากถ่ายอ้ยากมา
อืม อืม โอ ผาหำหดจริง
หามหด
มาน่ะให้ลายอ่ะไปเจ้าละย้อนขาคือเพิ่นน่ะน่ะกล้าบ่น่ะน่ะ
ๆมันไม่ มันไม่ พี่น้อง มันไม่ใช่ทั้งว่าหำหดนี่มันหอบหดมันหดหมดทุกอย่างเลยนี่
เธอกล้าไหม
นี่ ดูนี่
ใช่ก็ตั้งกล้อง
ดูหนุ่มเข้าไปนั่งนะครับดูหน้าผาดู
มาเดียวก็ทำแบบ ถ้าเราเดียวเนาะ
ฉันทำไมจิกล้าไปนั่ง
นั่นดิกล้านั่งไหมล่ะ
เฮ้ จิกล้านั่งไหมพี่น้องลองลองรุ่นให้ฉันนั่งดูฉันจิกล้านั่งไหม
ไหนฉันลองไปนั่ง
เพื่อนเอ้ย
พี่เจียมลองไปถ่ายฉันที่ฉันจะกล้านั่งไหม
เอา น้องน้องเบน อย่าไปอยู่หมอเลยเด้อน้องเด้อ
นั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งตะม้อยสุดนู่นแล้วตะม้อยภาษาโคราชเด้
ไม่เอาอ่ะ
เอา ไม่กลัวไอ้ตัวนี้หน่อยตกไม่เก็บหรอกนะลงไปเลย
พ่อแมนเนี่ยพี่เจียม
เออ
แมน
กระตอดไปกระตอดไปภาษาโคราชนั่นกระตอดไปหอยขาให้ได้ ภาษาโคราชวันละคำเด้กระตอดนี่คือขยับนะภาษาอีสานก็ อืม
ได้บอกสูงมาเด้อตากล้องเลย้
โอ
ตากล้องสูงมาเด้อ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย น้องสาวเบญจมาศโอ้โห
สูงมาเด้อ
เอ๊ะนี่ ทางภาษาไทยทางภาษาโคราชปนกันอ่อยต่อยเลยฉันวันนี้
โอเคนะ
บรรยากาศสวยมากครับ นี่ มาถึงบรรยากาศ แปนมานั่งตรงนี้
นะ
เด็ดมานั่ง
ไม่เอา เบี้ยตายแล้วหนาวแล้ว
นี่ครับกำลังจะขึ้นไป เข้าไปถ่ายรูปได้ครั้งละไม่เกินสองคนว่างั้น
ก็พี่ชอยนะเขียวเด้
ไม่กล้าไปแล้วเวียดนามแล้วไปนะก็จริง
เขาเขาให้ถ่ายรูปไม่เกินครั้งละสองคนว่างั้นมันเป็นยังไง คืออย่างว่า
ถ่ายรูปครั้งละไม่เกินสองคนตรงไหนล่ะ
เข้าไปถ่ายรูปได้ครั้งละไม่เกินสองคนนี่มันหมายหมายความว่าอะไร
อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
โอ้เขากลัวตก
จุดจุดจุดไฮไลท์เขาเลยเนี่ยตรงนี้ไฮไลท์เขา
ก็ยังว่าอยู่ อืม
อันนี้จะ
พี่น้อง
ห้องไหนล่ะพงบอกกับเจียวห้องอ่ะ
อันนี้อะไรล่ะตรงนี้
สุดแล้วมาเนี่ยนี่นี่
ตั้งตั้งตั้งไว้เนี่ย นี่ก็ หลังจากโอเคยังหนึ่งสองสามจ้าหลังจากที่ว่าเรา
นี่ครับ
ได้เซลฟี่นะคะจุดไฮไลท์คือ
นำบรรยากาศสวยๆไปให้ดูกัน
ภาพที่แบบน่าหวาดเสียวนะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น
ต่อไปนี้ ต่อไปนี้นะครับ
ผาหางโหผาคอเมืองนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศข้างล่าง
เจียมคนหัวใจหล่อก็จะพา
ที่ว่า
จะพา
ข้างล่างจะเป็น
ทุกๆท่านนะครับ
อำเภอก็เป็นชุมชนแล้วก็เป็นอำเภอหนองบัวแดงเราไปข้างล่าง
ลงไปชม ทุ่งดอกกระเจียวนะครับมาคอยติดตามดู
ตอนนี้จากข้างบนเราก็
นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทุ่งดอกกระเจียวมันจะอยู่ตามโคกตามป่าธรรมดา แต่นี่มันอยู่ในบนยอดเขา ข้างๆกับผาหำหดพี่น้อง
มันเป็นไฮไลท์
นี่ ทุ่งดอกกระเจียว
นี้นะคะคือจุดเด่น
นะครับ ไปเดินนำหน้าหน่อยเร็ว นะครับเดินตามก้อนหินนะครับไปเรื่อยๆนะครับให้ดูบรรยากาศรอบข้าง รอบข้างที่จะเดินไปทุ่งดอกกระเจียวนะครับ มาคอยดูที่ว่ามันจะงามขนาดไหนครับมันจะงามมากมายขนาดไหน นะครับผมก็ เป็น ครั้งแรกนะครับที่ผมได้เดินทาง มาชมแล้วก็นำภาพบรรยากาศสวยๆ นะครับไปฝาก ให้กับ พี่น้องทุกคนที่ติดตามนะครับฝากติดตาม ของช่อง เจียมคนหัวใจหล่อ นะครับคนโคราชบ้างเด้อนะครับนี่ เขาเดินไปตรงไหนน่ะ ฮะ เอ้าอันนั้นเขาเรียกทุ่งอะไรล่ะนะ
ไปหาเห็ด
อันนั้นเขาไปหาเห็ดนี่นั่น โอ้ทางด้านนู้นเขาไปหาเห็ดครับทางด้านนู้นเขาไปหาเห็ด นะครับ แต่ทุ่งดอกกระเจียวนี่
ว่าไอ้พี่เจียม
ฮะ
พี่เจียมตรงที่ว่า อ่า ที่ว่าเป็นสะพานไม้น่ะ
ไหนจ๊ะ
มันเป็นป่าหินงามเทพสถิต
นี่
เป็นของหนองหนองบัวแดง
โอ้
หนองบัวระวีครับ
หนองบัวระวีด้วยนี่
ที่นี่ทุ่งทุ่งดอกกระเจียวอยู่ตรงไหนครับนี่
อันนี้มันเป็นทุ่ง
ทางเดินไปเนี่ยครับ
มันมันจะมีน้อยแล้ว
โอ
มัน้จะมีน้อยแล้วจะไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่เยอะ
ผมขึ้น มาผาหำหด จนมันจะหายหมดแล้ว
อันนี้คือไฮไลท์อันนี้คือไฮไลท์ของของที่นี่นะก็จะเกี่ยวกับผานะเกี่ยวกับผาเกี่ยวกับความแบบ
อืม ที่นี่ ก็จะเดินไป ป่าดอกกระเจียว
วิว เออแต่ดอกกระเจียวของเราจะไม่ไม่ไม่เน้นจะไม่จะไม่ใช่ไฮไลท์ก็คือถ้าเป็นไฮไลท์ก็จะเป็นอ่าทุ่ง
โอ้ อืม
ดอกกระเจียวทรายงามนะคะเป็นของอำเภอเทพสถิตที่เรามานี่มันมันไม่ใช่ของเทพสถิต
นี่ โอ้จ้าจ้าจ้านั่น
อ่ามันเป็นของบัวระวี
อธิบายบอกด้วยหนุ่มรูปหล่อก็บอกด้วยเด้อ <laughs> ตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับจะได้ ให้ทั่วโลกเขาได้ดู
แต่ว่าป้าเห็ดนี่ย้ำเห็ดออกนี่บ่ผิดหวังแน่นอนเนี่ย
นะครับ ครับนี่
เห็ดนี้แน่นอนนะ
นะครับ
ไม่เข้ามา
คนว่าเขามาหาเก็บอยู่แล้วแม่นบ่ นี่เป็นดอกไม้ โอ้ก็เก็บเห็ดนี่ว่ะ
นี่ครับ กำลังเดินทาง ไปทุ่งดอกกระเจียวครับ
นู่นก็เห็นเขาตรงนี้
ครับได้เงินแล้วครับ
แม้ ใคร ใครมาเดินกวดไว้คือเตียนดีละวายนี่นะ
เจ้า
<laughs> นี่
เจ้าหน้าที่เพิ่นแน่
โอ้
เที่ยว
ดูดู
ไปยัง
บรรยากาศข้างๆครับ บรรยากาศ ข้าง มีทุกอย่างเลยครับให้ดูได้ชม
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกต้นปง
ต้นไหนก็
ต้นปงคล้ายๆต้นปาล์มอ่ะแต่มันไม่ใหญ่ไงมันจะ
โอ้ต้นปงต้นปง
ผงภูเขาครับ
อะไรอ่ะ
มันที่มีเห็ด
อธิกตาก็มองหาแต่เห็ด
คนดันนี้ โอ้เดินไปอีกไกลนี่รูปหล่อ
ใช่ครับสองกิโลครึ่งครับ
โอ้ ปงเขานะครับมาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าปงเขา ปงเขานี่ทุกท่านว่าคืออะไร
ปงอ่ะยอดอ่อนๆเนาะยอด ยอดใหม่ๆมันก็ที่สวย
ปงเขานี่คือคือคือต้นปงเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
คล้ายๆต้นปาล์ม
อืมคล้ายๆกับ
ต้นปง
ต้นอะไรนี่
ต้นปง
ปาล์มกับปงเป็นพี่กับน้องกันนี่
คนละ
เอาผมพาไปดูตามไปดูเรื่อยๆครับตามไปดูเรื่อยๆ
คนละ
เอานำบรรยากาศไปให้ดูครับไม่ถึงง่ายดอกว่า เหลืออีกหลายกิโลอยู่ว่างั้นนะครับ อืม เอาติดตามต่อไปครับติดตามต่อไปครับติดตามต่อไปเด้อพี่น้องฉันเด้อ